วัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่
อีจังวะ
กระนั้นนี้เขาแล้วโอ้ยไออัดดันแป๊บเดียวเขาอันนั้นงัดบักดนหนึ่ง
ไปกินซะเลย
คนเข้าใจคำว่า บ่เป็นตาสิแตก รู้ความหมายก็ตรงนี้แหละ
มีไหมมีไหม
ฮะ มันเข้าไปเลยเดี๋ยวมันขอตรงลง เดี๋ยวเลย
วิ่งกัน
ไป
มีงานเลย
เฮ้ย
ไปไหน ดีข้างว่าแตกเนาะ
อยู่แล้ว
ไปกินหน่อย
โอ้เอาเอาเอา
ก็หรอวะ
อันนอตรุดนี่
ไหนนี่วะ
นั่นนั่นนั่นสองตัวนั่นน่ะอีกตัวหนึ่ง
บริดุษมันโดนจากกระเป๋าเสีย
แรกก็เบา ตัวเดียวเนี่ย
ตัวน็อตมันหนาวก็
โอ
เนาะ
้
น็อตตัวนั้นมันต้องใส่เป็นน็อตจี้นะเป็นหกเหลี่ยมตันนะ
เครื่องมันไปใส่
อืม
คอยยกยกไปถอดเอากัน
เงี้ยมั้ง
อ่าไม่เป็นยังไงหาหาน็อตจี้นะหกเหลี่ยมคันไหมมันไม่ยากดิมันมันถือพอดี
เออลอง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 มากัน
ลองลองแต่
เราอยากจะไปตลาด
ขี่ไหม
ไปสตาร์ท ขี่ไปเกี่ยวเลยไม่ได้เหรอ
ลอกอยู่มันห้อยที่เขื่อน
ตอกเข้าตอก
ลอกเนี่ยตัวน้อย
ไอ้ตัวน้อยมัน มันของบุญมา
คอสปริงคอสปริง
เข้ามาแล้วเสียมาหมด
ฮะ
เข้ามาเข้ามาหน่อย
คอสปริงใส่ไปเลยเอา
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
คอเขา
อันถามเฮาคือจังเฮาคูจักนี่ไหม
ไอ้หมูว่าเข้ามาผมจักแล้วก็เรา
<laughs>
เฮ้ยพูดในข้อขาว แค่ว่าข้อขาว
ตุ๊กตามา ขอตุ๊กตาแล้วมา
เข้ม
จัดให้ ไม่เคยขัดใจตลอด
ตายเลย
โอ้ ข้อสปริงมา
ก็ดี
ใส่เรียบร้อยขนาดใส่เรียบร้อยเลย
ตาใครบ่
เราในมืออยู่
ตาใช้เข้าจะที่แบบนี้เลย
ตัดเอาเหล็กมาแล้วยังวะ
เอาไม่เลย คุณยังอยู่ไหนอยู่ที่บ่
คืออันเดียวกันนะตัวนี้มา
สามวันเสร็จไหมอาจารย์ ฮะ ยิงด้วยนะถามไม่ตอบ
เจ้าของคุณแม่ถอยแน่คุณแม่จ๋า
เออโอ้เตะแต่เล็กเขา
ที่สี่บ่ สี่สองตัว คิดจะพี่บ่เดี๋ยวที่บ้านเลย
อันนี้ก็ซื้อใหม่
คือใส่
อันนี้ของเก่าอ๋ออันนี้ก็ซื้อใหม่เหมือนกัน อันนี้ก็ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ <laughs> ซื้อใหม่ เออ
รถจะเดินกับสีเขียวมือคนมาก มันก็บาดหัวเหลี่ยมแผลบ
ข้าวนานั้นเขายังเกี่ยวไม่เสร็จเลยตะดม
นั่นนะ
ใช่ ตอนไปซื้อ
มันตานะ
แมน
พี่หา
รถผู้ใดวะ
ไม่เกี่ยวกันหรอ
เฉลยสองขั้นเลย
เกี่ยวมาท่านแล้วอยู่
เนี่ย
ซื้อมาไหม
โรงเรียนอยู่แต่ว่า
จะเลยเจ็ดร้อย
รถเยี่ยมอาคิวไอ้ไส
ยัง
โรงเรียนเนี่ย
เรียนพี่ เดี๋ยวนี้มันยาวไปอยู่ เอาไปนะ
พ่อว่าเขาพ่อเลยจะเอาในตู้อีกฝั่ง
ถ้าเป็นงูคือสิต่อตาแล้วล่ะหัวหน้า
มันเมาละ
เกี่ยวมาไง
มันไม่เป็นตา
โอ้ยบ่เดาเด้อว่าบ่ทันได้เคยตอดตะเกียเลย
ตุ๊กตาไปเกี่ยวแทนมาเอาสับปะเหลือไปเกี่ยว
สองหมื่นแล้วแล้วฉันแล้วอยู่
ตัวนี้มันคือ
เอาตัวอะไรวะ
โอ้ที่จะสมเข้า ตัวสีส้ม
ก็มันเกี่ยวนะ
สีส้มเนาะ ผมก็ใช้งานได้ในแบบของเขาบอกนะบาทไปแปลงหัวนะ
ตัดอนาถแกนมันมา
โอ้เกี่ยวกันจะยึดฐานพูด ก็มี
ใจดมก็บอก
โอ้เนี่ย
โรงเรียนมีเฉพาะของมันตัว เขาก็ทายคักทายแน่แท้จะบ่ทายตอนล่องตู้เลยติ
อ้าว
เดี๋ยวคลิปลองคลิปสามคลิปเลย เดี๋ยวว่าบ่มีแนวบอกเลย
ก็
สต็อปไว้ก่อนไปตัว
ก็บ่ได้บอกเลยล่ะก็ทายซื่อ
สต็อปไว้ก่อนไปตัว
ครับ
มาอีกทีนะมือผมเนี่ยภาพต่อไป
ก็เลยสตาร์ท
ๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งถ่ายคลิปอยู่
ขึ้นตู้บ้างว่าสีพันบ่
เพื่อนว่าก็เชื่อมจับขา
แต่ยังสิกู้ไม่เลย
อันวินมึงไหนยัง วิน
นี่นะ
ฮะ
นี่นะ
วินหนาเครื่อง
โอ้ยเขาถอดออกไปเนี่ย
ช่างช่างช่าง
ฮะ
เขาถอดออกแล้ว
ทำงานเลยช่าง
ยังมาถอด
ถอดอัน
โอ้นั่งคน
บูดออกแล้ว
โทรไปสั่งเขาได้ยัง
ฮะ
ได้ยัง
เจ้าวะที่โบราณ
เดี๋ยวของใหม่มา
เออร้านได้สิมา
โอ้ยโอ้ยยากครับผม
เดี๋ยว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 
หนีก่อนเดี๋ยวอะไรรู้ใจ
ตายก็เลยกูได้อยู่ไกลรถระเบิดมีประกันชีวิต
คนที่เก่า
<laughs>
ขึ้นขึ้นไปไปรถมันสตาร์ทได้ขึ้นไปนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตึงจะบ้านไหนก็นั่น
ขึ้นตู้ครับขึ้นตู้ครับตักสายพันธุ์ในสีเฮียเนี่ย
มันเอียงตัวไหน
มันย้อน
บ่ได้เหรอ
ดึงสปริงมันเก่งๆไหม มันย้อนแห้ง
ก็คือดูสิ
เขาดึงอย่างนี้มันไม่ถูกติมันเตะ
ใส่สปริงเบิ้งบูดเพิ่งจะหักลงเลย โอ้ยเห็ดเห็ดขายอีหลีว่ะ
มอเตอร์ไซค์อยู่ เดี๋ยว
โอ้ตาย มันที่ถือมือเขา
ไม่คืนเบิ้ง เราจึงไปท่านยัง
ถ้ามีผู้กล้าขายเงินล้าน ผมมึงคนเห็ดขายผมมึงคนสื่อมึง บิดไปเลย
จ่อ
บอกว่าสับเหร่ออย่ามาซื้อ มันถือเบิร์นมาเหรออาจารย์
เบอร์ยัง
เบิร์นเป็นเบอร์เดียวเลยมั้ง
เติมเฉพาะของมัน
อันนั้นบ่เชื่อมใส่ไหมเหรอ
มันย่อนเนาะมันก็ย่อนเลยวะ
ย้อนเลย
ย้อน
ย้อนจะใส่อยู่
ตัวนี้มันขึ้นมาเห็น
สาม
มันก็มันอิดจะได้ของมันมอง
อะไรนะ
บุตรมันกินเลย
เมจิกอยู่นะข้างรถตะดมน่ะ เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
มันมาตารถโน่สตาร์ท
แกแล้ว
เราขึ้นไปเห็นยังละอาจารย์
ขาดแล้ว
เมื่อไปทำมาหากิน
มาทุกคน
เดี๋ยวกูมาหมดตาคุณลูกเจ๊
งามบ่ งามบ่ล่ะ
กูพ่วนทองเลยเหรอ เงินละพ่วนทองเลยฮะ ไม่เชื่อว่าฮะ ฮะ
อยู่ งัดมุดหมูสิเหตุ
ไปลองไม่ซื้อคนละสุดท้ายมึงเลยเอาเลยมึงเลยลอง
รู้จักมึงน่ะ
พอพอนี้ก็ต้อง
รอดีเหรอ
ไม่เห็นยังดีเดี๋ยวเป็นรถเท่าตัว
งานเกี่ยวมือนี่เราเว้ย
ตัดเลยปะ
ตัดเลย
เฮ้ย ตัดดีเลยเลย
สตาร์ทให้แน่
ถือได้กี่ดี
อ่ะเดี๋ยวสิขึ้นตู้ครับ
นี่หมด
ย่ามย่ามดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาสายสายดึงดับไหมกูนี่ให้
สายดึงดับ
ย่าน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 
รู้ปี
เอา
ปี
ขึ้นตู้แรงมาเลย
แล้วน้ำมันเครื่องมันน้อยเดียวนึง
เออหก
ตาเลย
จะจ้างมันไม่ได้เท่าตัว
มันนอกกระหลุด นอกไหนเขาไม่ได้
คิดโดนปะนั่น
ได้ได้ได้
ห้านาทีสองนาทีครับ
เออหมูหน่อยเอออยู่แก่ได้สนไหนเด้อหมูหน่อย
หายัง
โอ้ยไม่อยู่รถเครื่องมันก็เบิ้งดีนะ
อะไรมันดังกอกแกกกอกแกก
ก็ไปดังให้หยังล่ะ
มันคือดังแห้งเหรอ
ฮะ
ตูเจ๊เมาเหรอ
ดังตัวน้ำตู้ตามเลยบ่
น้ำตู้แล้ว น้ำตู้มันตีแล้วต้องเดือน
มันมีน้อยบ่เป็นหยังดอกมีน้อย
แม่นบ่
เดี๋ยวมันก็หาย
อีกจักอีกจักสามร้อยไรหายแน่นอน
น้ำตู้หายเบิดนะ
มึงในเบิ่งทองนี่บ่หรือ
เบิ้ง
เป็นจังได
ฮะ
ผ่านเป็นบ่
ผ่าน
มันมันหมุนดีบ่มามันตกบ่ปีน
บ่ตกแต่มันสั่น
เอา
ฮะ
มันสั่น
มือนั่นกูก็ว่าให้มึงอันจับน็อตใส่มึงไม่ได้จับ
น็อตจับน็อตใส่
คำไหม
พอไหม
พอพอดีนะพอพอดี
มันดังว่าตัวนี้
ดังหยัง
โอ้เจ๋งว่ามันดิสโก้เนาะ
เออเครื่องมันบ่ได้จับดิ จับเป็นทางเครื่องมีแต่ฟอง
เดี๋ยวมึงจับมันเดี๋ยวคอมึงก็แตกจับแตก
มันบางไหมตัวเก่ามันเป็นเล็กรอหนาเลย
ตรงไหมเนาะ
มันเป็นเล็กรอของอย่างหนาเลยตัวนี้มันเป็นเหล็กม้วนซื่อ
เฮาอัน มันดังน้ำน้ำตู้วะติ
แม่นแม่นน้ำตู้มัน
มันมันคือสั่นแห้งเหรอ
ไหนตู้มึงกับพื้นนะ
คือบ่
แต่เดี๋ยว
มันก็ดีเลยล่ะ
แม่นบ่
มันก็ยังสั่นแล้ว
ตู้บักย่างเงียบเลยน่ะตอนนี้ไหม
ตอนนี้
เขาผ่านในเขาเนาะ
เออตอนนี้บักย่างเงียบเลยเอา
เป็นตอนสตาร์บ่ปานใดวะ
พอมึงไหม ว่ามันอันงาไผ่ถึงร่มตี มึงในเบิ้งดีๆเบิ้งมันสั่นแห้งบ่
สั่นแห้งอยู่
งานบ่สิแก้อยู่บ่
แย่แล้ว
แต่ยังมัน
จะตามดูไงเบิ้งสั่นจะไหน
บ่บ่บ่มัน
มันเป็นยังไง
ย่อยมันคือดังแห้งกว่า
ย่อยใส่
นี่เด้อ
หือ
บ่ดังบ่ได้เลยล่ะ
กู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 อย่าว่าบ่ดัง
แต่ระบีว่าท่านพ่อน้ำดิ
อัจฉริ
ย่อยมันมันถอยถอยไกลอยู่บนย่อยมึง มันถอยไกลอยู่เลย
เก้า
แต่ระบีบ่เคยพ่อ
ยี่สิบสอง
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอาจีที่เรามึงน่ะ
ติดได้หมดติดนะ
เออ
ไปบ้าแค่จีเขาเนี่ย หาของมาแล้ว คงลิงคงลิง
ของเล่น
ก็บาดแพ้น้องเนี่ย
ก็จบจักหม่องเฮ็ดหยังไง
ดูสดเลยนี่
มันดังอะไรอ่ะ
เออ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 
อันนี้มันยาวเหรอ เนี่ย โอ้ยเหม็นควันครับ มันเป็นเพราะอะไรล่ะ เอฟ ซี
โอ้ถอย มันจะมองไรอยู่ทอดขาด
มาทาน
ขาดท้องขาด
ต้องจับหนี
แจ่มใช้รถนั่นนะ
ไก่ มึงไปแตะมันสันมันขาด
ตั้งไต่ไหม ตั้งไต่มันมันต้องเปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยน
มันดังน้ำเอี่ยวอ่ะคือดังแห้ง
เหรอ
มันเครื่องบริจับ
ฟ้าตู่
จับเป็นตัวกลาง
ฝุ่นเมื่อวะฝุ่นมันเข้าไปหลาย
ไปละค่ะ เอฟซี
น้ำมันตีฝุ่นน่ะน้ำตู้